สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับนี่คือรายการทาง Facebook และก็ ทาง YouTube นะครับเราก็ จะนำเสนอของ The Wave Online แล้วก็ Wijitboonchoo เพจ ทั้ง 2 จุดนี้ สำหรับการชมทาง YouTube เนี่ยต้องเรียนท่านผู้ชมว่าเราจะตัดเฉพาะช่วงที่เป็นสาระมาให้ชมฉะนั้นเนี่ย รายการฟังเพลงช่วงหลังของรายการก็จะไม่มีนะครับบางท่านเอ๊ะแปลกใจว่าพูดไปแล้วทำไมไม่มีการทดสอบฟังหรืออะไรนะครับก็ไปติดตามทาง Facebook ของ Wijitboonchoo ได้นะครับ ท่านผู้ชมครับในเสาร์นี้เนี่ยผมคิดว่าหลายท่านให้ความสนใจมากทีเดียว เพราะว่าผมพยายามเก็บเอาจากข้อมูลอย่างที่อย่างจะยกตัวอย่างเห็นหนังสือเล่มแรกๆที่ผมเขียนเป็น Pocket Book อย่างนี้นะครับก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้อยู่พอสมควร แล้วก็การทำงานที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆแล้วยังมีอีกหลายเล่มนะครับหนังสืออันนี้ไม่ใช่หนังสือนะเป็นเหมือนสมุดบัญชี แต่ว่าผมเอามาบันทึก ข้อมูลต่างๆที่ผมเขียนทดสอบแล้วก็มีการ ใช้เขาเรียกอะไรเอาข้อมูลต่างๆที่เรา บันทึกเอาไว้ในขณะที่มีการทดสอบทั้งหลายเหล่านี้นะครับ นะก็เขียนกันชนิดแบบว่าเต็มที่เลยเหมือนกันนะครับเยอะแยะไปหมด อันนี้ก็เขียนอยู่หลายเล่มเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมจะ ทำหนังสือโดยการเขียนมากกว่านะครับเพราะยังไม่ได้ใช้พิมพ์ดีดเพราะฉะนั้นเนี่ย เลขาก็จะเอาตรงเนี้ยไปพิมพ์ดีดต่อแล้วก็ส่งไป สำหรับเรียงพิมพ์อีกทีหนึ่งนะครับก็มีการตรวจคำผิดมีอะไรช่วงแรกๆก็เขียนแบบนี้บนกระดาษฟุสแกปแบบนี้นะฮะ เพราะความเคยชินที่เราเคยเป็นครูเก่าไงเขียนไปอย่างนี้นะครับ ลายมือตอนนั้นยังใช้ได้นะตอนนี้ไม่ไหวแล้วนะครับพอใช้ มือถือด้วยแล้วเนี่ยแทบจะไม่ได้เหลืออะไรที่มันเป็นความสวยงามอีกเลยนะครับในเรื่องของลายมือเนี่ยเขาบอกว่าไก่เขี่ยยังน้อยไปนะ ท่านผู้ชมครับคราวนี้เรื่องที่สำคัญก็คือผมรวบรวมจากสิ่งเหล่านี้ในหลายๆปี ถ้านับจากเล่นเครื่องเสียงอายุ12ขวบ นะฮะ ก็มีประสบการณ์เรื่อยมาแล้วก็มีการ DIY มีการทำลำโพงมีการต่อแอมเล่นนะครับมีทำขาตั้งลำโพงมีอะไรเนี่ยมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็เข้ามาอยู่ในแวดวงของ การทดสอบเครื่องเสียงเนี่ยช่วงนั้นก็น่าจะอายุประมาณ30เศษๆหมายถึงว่าเริ่มมามีอาชีพในการเริ่มเขียนหนังสือแล้วนะครับ ก็ เอาเป็นว่าสัก30 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะ30 เกือบ40 ปีเนี่ย ก็ยุ่งอยู่กับเรื่องของ ลำโพงนี่เยอะที่สุดนะครับ การเทสคือการทดสอบของผมเนี่ยลำโพงมากกว่าแอมถึง 2-3 เท่าตัวนะครับจำจำนวนคู่ไม่ได้หลายร้อยหรืออาจจะเป็นพันคู่ก็ได้นะครับในชีวิตนี้ที่ผ่านมา รวมทั้งที่ได้เขียนแล้วก็ไม่ได้เขียนลงในหนังสือรวมกระทั่งสื่อเรากลายมาเป็นสื่อออนไลน์ในปัจจุบันนะครับแล้วก็มาสู่ ยุคที่โควิดกำลังเพ่นพ่านอยู่ทั่วเมืองท่านผู้ชมก็ อาจจะต้องช่วยเหลือตัวเองก็คือว่าถ้าจะสั่งซื้อก็สั่งซื้อทางออนไลน์หรือ หาความรู้ให้ได้มากที่สุดก่อนที่เราจะไปซื้อสิ่งเหล่านี้มานะครับเพราะโอกาสที่จะไปนั่งแช่ฟังแบบเมื่อก่อนมันก็เนาะก็ยากขึ้นนะครับตามร้านค้าเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครไม่เป็นนะฮะ ใคร negative ใคร positive ไม่รู้สิยุ่งยากนะครับท่านผู้ชมครับในคราวนี้เนี่ยเราจะพูดกันเรื่องของขาตั้งลำโพงโดยเฉพาะซึ่งผมจะแบ่งออกเป็น2ตอนคือเสาร์นี้กับเสาร์หน้าที่จริงมันมีเยอะกว่าที่ผมจะพูดนี่มากมายเหลือเกินนะครับก็อาจจะค่อยๆทยอยเขียนเป็นบทความออกมาอีกที ตอนนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของขาตั้งลำโพงเท่าที่ ผมได้ เก็บข้อมูลแล้วก็ได้ทดสอบผ่านมาเนี่ย มันได้พบอะไรหลายๆอย่างที่น่าสนใจมากนะครับ ท่านผู้ชมครับลำโพง ในอดีตผ่านมาจนถึงปัจจุบันถ้าผมนับย้อนหลังไปสักประมาณ20 ปีเท่านั้นนะที่คนเริ่มให้ความสำคัญเรื่องขาตั้งลำโพง ลำโพงบางรุ่นบางยี่ห้อเนี่ยอย่างเช่นผมยกตัวอย่างเลย AE ก็คือตัว Acoustic Energy เนี่ยนะฮะเป็นยี่ห้อที่ผมเห็นว่าเป็นแรกๆเลยที่ออกแบบลำโพงรุ่น AE1 ของเขาซึ่งเป็นมอนิเตอร์ตอนนั้นเนี่ยนะครับมาพร้อมกับขาตั้งเขาบอกว่าเป็นทั้ง system เป็นทั้ง system นะครับ AE1 ของเขาเนี่ย ไม่ใช่เป็นแค่ขาตั้งลำโพงที่ขายไปพร้อมหรือเป็น option สำหรับคนที่ซื้อลำโพงเขาเท่านั้นแต่ถือว่าใครก็ตามที่ซื้อ AE1 รุ่นพิเศษของเขารุ่นนี้ต้องซื้อไปทั้งขาตั้งมาเลยเป็นทั้ง system เพราะนั้นเนี่ย ก็เป็นการออกแบบควบกันด้วยระหว่างความเป็นโลหะนะครับของตัวขาตั้งของเขาที่จะสมดุลกันไปใช้ขาตั้งอื่นก็สู้ของเขาไม่ได้อันนี้ต้องยอมรับนะครับเพราะว่าเป็นการออกแบบมาจากโรงงานก็แล้วก็มีลำโพง หลายๆยี่ห้อในปัจจุบันก็ทำแบบนี้ก็คือมีขาตั้ง มาพร้อม ที่จะให้คุณนำไปใช้งานได้จริงๆอย่างเช่น B&W 805 เนี่ยเห็นชัดเจนนะครับ ใช้ขาตั้งเขาดีที่สุดถามว่ามีขาตั้งที่ดีกว่าขาตั้งของเขาที่ใช้กับ 805 ไหมมีครับ แต่มันแพงเกินกว่าที่จะรับไหวนะครับ แล้วก็ มันก็ดีขึ้นแบบเหมือนกับว่า อีกเป๊กเดียวนะภาษาคนกินเหล้าบอกอีกเป๊กเดียวมันไม่ได้ช่วยอะไรมากมายนะครับเพราะฉะนั้นใช้ขาตั้งเขาดีที่สุดตอนนี้เราจะมาดูกันว่า คุยกันแบบสบายๆว่าขาตั้งนั้นน่ะความสำคัญมันจะไปอยู่กับลำโพงที่เราเรียกว่า bookshelf นะฮะ bookshelf นี่เป็น bookshelf ผมเอามาตรฐานของ อังกฤษเป็นหลักแล้วกันเพราะว่าอเมริกันเนี่ยบางทีบอกคำว่า bookshelf เนี่ยตัวใหญ่เท่าบ้านเลยนะตัวใหญ่มากลำโพงวางหิ้งได้ใหญ่มากมาวางหิ้งคนไทยนี่หิ้งพังเลยนะเพราะน้ำหนักเยอะนะ แต่ถ้าเป็นลำโพงยุโรปเนี่ยเขาจะเน้นลำโพงไซส์เล็กท่านคงจำพวก 3/5 5/12 นะครับ พวกนี้ซึ่งเป็นลำโพงตระกูลของ BBC เนี่ยก็จะเห็นว่าเขาไม่ได้ระบุขาตั้งมาเลยแต่เขาระบุว่าเป็น bookshelf ก็คือไปวางตรงไหนก็ได้แล้วแต่ที่มันเป็นหิ้งทั้งหลายนะแต่เอาจริงๆแล้วเราก็ไปเซตบนขาตั้งแล้วโดยส่วนใหญ่ขาตั้งที่ทำมาในช่วงนั้นก็มักจะเป็นเหล็กนะฮะเหล็กเลยนะฮะ จนกระทั่งมีการไปคิดค้นภายหลังว่าจริงๆแล้วเหล็กนี่มันไม่ได้เหมาะสมกับการเป็นขาตั้งเสมอไปเพราะว่า resonance ในตัวเองของมันมีนะครับซึ่งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังกันต่อไปนะครับ มาสรุปอย่างนี้คือขาตั้งในปัจจุบันเนี่ยนะฮะผมจะแบ่งออกเป็น3ประเภทด้วยกันก็คือขาตั้งโลหะ โลหะนี้อาจจะเป็นโลหะผสมหรือโลหะเป็นเหล็กล้วนๆก็ได้นะครับ โลหะผสมนี่ก็หมายความว่าอาจจะมีการนำทั้งเหล็กทั้ง วัสดุอื่นๆเนี่ยมาผสมลงไปเพื่อให้เนื้อของเหล็กเนี่ยมันไม่แกร่งมากนักเพื่อป้องกันการ resonance เพราะเหล็กมี resonance ค่อนข้างรุนแรง โดยเฉพาะ เหล็กที่เป็นท่อทั้งหลายนะครับเพราะนั้นขาตั้งลำโพงที่ส่วนใหญ่ก็เป็นท่อนะครับไม่ได้เป็นขาตันนะฮะมันก็จะมีอาการป้องๆในตัวของมันอยู่แล้วพอเรามีความสั่นสะเทือนมันก็จะมีผลตามกันมานะครับนั่นก็คือ ขาตั้งที่เป็นโลหะทั้งหลาย ถัดมาก็คือขาตั้งไม้ครับท่านผู้ชมขาตั้งไม้นี่ก็ต้องเรียกว่าคลาสสิกเฉพาะแถบเอเชียเนี่ยนิยมกันมากไม่ว่าจะเป็นไทยเป็นญี่ปุ่นเป็นจีนนะฮะเพราะว่าเรามี วัสดุจำพวกไม้นี่อยู่เยอะนะฮะแล้วก็จะว่าไปแล้วเนี่ยกฎหมายของยุโรปเขารุนแรงตรงในแง่ที่ว่าเราจะนำไม้ธรรมชาติมาใช้เนี่ยเราจะต้องใช้ไม้ที่เขาปลูกแล้วมีการปลูกทดแทน ของเรานี่ สมัยก่อนฆ่าควันกันตามใจชอบเลยนะครับนะฮะ กฎหมายต้องพยายามเข้มงวดมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม้ในบ้านเราที่นิยมใช้กันมาทำขาตั้งลำโพงในยุคหลังนี้ก็น่าจะเป็นขาตั้งไม้ซึ่งถ้าเราดูเป็นไม้ยางนะครับซึ่งถ้าเราดูจากของอภินาก็จะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าเขาทำขาตั้งไม้ที่เป็นไม้ยางอบแห้งเนี่ยมานานแล้วแล้วก็ส่งไปที่ประเทศญี่ปุ่นกับเกาหลีเป็นหลักเพราะว่าเกาหลีกับญี่ปุ่นเขาชอบไม้นะนี่ก็เป็นสิ่งที่เราเห็นอยู่นะครับว่าจากขาตั้งโลหะ แล้วก็มาขาตั้งไม้นะครับ ขาตั้งไม้นี่เดี๋ยวผมจะแบ่งประเภทอีกนะครับแล้วก็ไปขาตั้งอีกประเภทหนึ่งเขาเรียกว่าขาตั้งผสม ขาตั้งผสมนี้ ผมจะเห็นกลุ่มแรกๆที่ทำแล้วก็ คนนิยมชมชอบแล้วก็มีราคา หูดับไปข้างหนึ่งนะครับ ก็คือขาตั้งของอิตาลีทั้งหลายเนี่ยนะฮะ ก็โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นทั้งไม้ผสมโลหะนะเอาโลหะบางส่วนมาผสมกับไม้คือประกอบเข้าด้วยกันเสร็จแล้ว ตัวเพลทด้านบนกับเพลทด้านล่างยังใช้เป็นอะคริลิกหรือกระจกอีกนะครับสวยฮะสวยนะเสียงดีไหม ถ้าเป็นไอเดียผมนะผมว่า ผมจะหลีกเลี่ยงขาตั้งพวกผสมนี้มากที่สุดเพราะว่านอกจากแพงแล้วเนี่ยบางทีผลมันสู้ขาตั้งที่เป็นวัสดุชนิดเดียวทั้งแท่งทั้งอันทั้งชนิดเดียวไม่ได้ มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องแพงไม่แพงหรือสวยไม่สวยนะครับ ถามว่าขาตั้งผสมที่คุณภาพดีๆดีมากๆนี่มีไหมมีดีกว่าขาตั้งโลหะและขาตั้งไม้ไหมเนี่ยมีนะครับ แต่ราคาของมันเนี่ยผมว่าเป็น 10 เท่าของขาตั้งธรรมดาทั่วไป ซึ่ง ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับต้องการความสวยงามด้วย ต้องการความดีของมันด้วยนะครับบางทีขาตั้งคู่หนึ่งเป็นแสนเนี่ยบางทีก็ทำใจลำบากเหมือนกันนะครับก็ทำใจกันเอาเองนะครับมีนะฮะมีอันนี้ขาตั้งสวยมากแล้วก็ดีมากด้วยแต่สำหรับเรานะ ยิ่งในยุคโควิดอย่างเงี้ยหาของที่มันคุ้มค่าราคาดีกว่า ท่านผู้ชมครับโอเค เราพูดกันถึงขาตั้งอยู่3ประเภทนะฮะขาตั้งไม้ ขาตั้งโลหะโลหะก็มีทั้งโลหะที่เป็นเหล็กแล้วก็เป็นโลหะผสมนะครับผสมโลหะผสมนี่จะมีข้อดีกว่าโดยส่วนใหญ่เวลาผสมออกมาแล้วเนี่ย มันจะมันเหมือนกับตัวโครงของวูฟเฟอร์ลำโพงในสมัยก่อนที่เป็นบาสเกตของมันอย่างเช่น JBL เนี่ย ของเขาไม่ได้เป็นเหล็กทั้งแท่งนะฮะโครงลำโพงโครง driver ของเขาเนี่ยที่เป็นตัวใหญ่ๆเนี่ยผสมกับ วัสดุหลายๆแบบด้วยกันนะครับนะฮะมีทั้งดีบุกมีทั้งตะกั่วอะไรผมไม่รู้แล้วก็ผสมด้วยโลหะที่เป็นเหล็กนะครับหรืออาจจะมีแร่ทองแดงหรืออะไรผสมเข้าไปนิดหน่อยเพื่อให้มันมีลักษณะร่วนขึ้นร่วนเหมือนดินร่วนนะครับเพราะนั้นโลหะพวกที่เป็นบาสเกตของตัว driver JBL เนี่ยจะไม่ใช่เหล็กล้วนๆนะฮะอันนี้ทำให้เสียงนี่มันเป็นธรรมชาติมากขึ้น ขาตั้งเองก็เช่นเดียวกันนะครับขาตั้งที่เป็นโลหะที่เราใช้กันอยู่ในทุกวันนี้เราต้องยอมรับว่า มันยังหนี resonance บางช่วงไม่ได้นะครับถึงที่เดี๋ยวจะพูดต่อไปนะครับ ทีนี้ เราจะมาเจาะลึกกันตรง ขาตั้งไม้สักนิดนึงนะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยใจผมเนี่ยสนับสนุนให้ใช้ขาตั้งไม้ถ้าเป็นไปได้เพราะว่านอกจากสวยงามแล้วเนี่ย มันก็ยัง เขาเรียกอะไร เป็นหนึ่งเดียวกับตัวลำโพงได้ง่ายเพราะว่าตัวลำโพงเราส่วนใหญ่ก็ตู้ไม้นะ อย่างเก่งที่สุดก็คือตู้ดำแต่จริงๆแล้วก็ยังทำด้วยไม้ส่วนใหญ่ก็เป็นไม้ MDF นะเพราะฉะนั้นเนี่ย แต่มันก็แปลกนะครับว่าขาตั้งไม้ MDF โดยทั่วไปเนี่ย ไม่ได้หมายความจะดีกับลำโพงทุกรุ่นทุกประเภทหรือทุกยี่ห้อนะครับซึ่ง ตอนภาคแรกเนี่ยผมจะยังไม่พูดถึงนะครับเดี๋ยวเราจะไปพูดถึงเสาถัดไปนะครับว่าลำโพงยี่ห้อ 1 2 3 4 5 โดยทั่วไปแล้วมันมักจะเข้ากับขาตั้งไม้ขาตั้งโลหะหรือขาตั้งอะไรเป็นลำดับลงไปเนี่ยอะไรดีที่สุดเบสสำหรับมัน อันนี้ไม่มีตำราที่ไหนบอกครับได้จากการบันทึกนี่จริงๆนะครับแล้วก็ลองมาแล้ว 3-40 ปีที่จะมาบอกท่านนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องของไม้นิดนึงนะครับไม้นี่ก็ยังแบ่งออกเป็น ไม้ที่เป็น MDF กับไม้ solid wood ก็คือไม้แท้นะครับ MDF เนี่ยก็คือการป่นเนื้อไม้ให้มันเป็นผงแล้วเอาผงนั้นมาอัดเหมือนแท่งซีเมนต์นะครับอัดขึ้นมาเราก็เรียกว่า MDF MDF นี่มันเป็น medium นะครับก็คือเป็นความหนาแน่นปานกลางแต่จริงๆแล้วมันหนาแน่นมากนะครับทีนี้เรามาดูว่าขาตั้งไม้เนี่ย ถ้าเราจะทำขึ้นมาเองแล้วเราจะทำใช้เองเราจะเป็น DIY เองหรือเราจะเลือกซื้อจะ สั่งจะจ้างร้านต่างๆผลิตเนี่ย ควรจะเป็นไม้แบบใดถ้าเราจะใช้ไม้จริงนะครับไม้จริงเนี่ยจะมีข้อเสียเห็นได้ชัดอยู่อย่างหนึ่งก่อนอื่นที่ท่านจะใช้ไม้พวกนี้ก็คือว่าความชื้น เราไม่รู้หรอกว่าไม้เนี่ยถูกอบมานานแค่ไหนเพราะนั้นไม้ถ้ายังมีความชื้นอยู่สูงๆเนี่ยมันจะทำให้ขาตั้งลำโพงเนี่ยมันอมด้วยความชื้นแล้วมันจะให้เสียงอับทึบได้ง่ายขาตั้งไม้กับขาตั้งโลหะถ้าผมเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยขาตั้งไม้มีโอกาสเสียงอับทึบมากกว่าขาตั้งโลหะครับ ท่านผู้ชมอย่าเพิ่งสรุปนะ มันไม่มี คุณสมบัติข้อใดข้อหนึ่งเนี่ยเป็นตัวบ่งชี้ว่าอะไรดีกว่าอะไรมันต้องหลายๆข้อแต่ว่าที่ผมสรุปให้เห็นชัดเจนก็คือขาตั้งโลหะจะได้เปรียบคือความแม่นยำของเสียงแต่ขาตั้งไม้จะได้ความเป็นธรรมชาติของเสียงแต่มันจะทึบได้ถ้า ไม้เหล่านั้นอุ้มน้ำอุ้มความชื้นนะครับ สำหรับไม้เนี่ยในหลักสากลโดยทั่วไปเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็น2ประเภทนะครับก็คือ hardwood กับ softwood นะครับ hard ก็คือพวกไม้เนื้อแข็งแล้วก็ softwood ก็คือไม้เนื้ออ่อนอันนั้นก็คือเป็นของต่างประเทศเขาแต่บ้านเราเนี่ย บ้านเมืองไทยเนี่ยผมว่ามีอะไรดีๆเยอะนะคือคนไทยนี่เป็นนักปราชญ์หรือเปล่าไม่ทราบนะฮะ แบ่งอะไรก็แบ่งได้เยอะกว่าเขา <laughs> มีหลายประเภทของเขาก็คือเขาแบ่งออกเป็นอย่างนี้ฮะ อันนี้บังเอิญว่าผมเนี่ยเรียนช่างไม้ปลูกสร้างในช่วงมัธยม 1 2 3 มานะครับก็เลยได้เรียนรู้เรื่องไม้นี่มาพอสมควรนะ ไม้มันก็จะมีไม้เนื้อเขาเรียกว่าเป็นไม้เนื้อแกร่งก่อนนะฮะมันแข็งมากๆนะครับแล้วก็มีไม้ เนื้อแข็ง ไม้เนื้อแข็งก็คือแข็งปานกลางแล้วก็มาสู่ไม้เนื้ออ่อนนะฮะซึ่งในทั้ง3ประเภทเนี่ย ผมโน้ตมานะครับจะเรียนผู้ชมนิดนึงนะครับว่าไม้เนื้อแกร่งเนี่ย เราสังเกตได้จากการเจริญเติบโตของเขากับวงปีเวลาเราตัดมีดเอามีดตัดหรือเอาเลื่อยตัด <laughs> มีดตัดต้นไม้ไม่ไหวเอาเลื่อยตัดลงไปเนี่ยเราจะเห็นว่าวงของไม้เนี่ยนะฮะ วงของมันจะถี่และเล็กมากเพราะว่ามันเจริญเติบโตช้า นะฮะเพราะนั้นไม้เนื้อแกร่งทั้งหลายเนี่ยไอ้วงประจำปีของเขาเนี่ยนะครับวงประจำปีของเนื้อไม้เนี่ยมันก็จะถี่ละเอียดเล็กนะครับนะฮะ ถ้าเป็นไม้เนื้ออ่อนเนี่ยวงของมันก็จะถ่างกว้างเพราะว่ามันเจริญเติบโตเร็วนะเพราะนั้นมันจะโตออกมาขยายขยายออกมาเราก็จะสังเกตได้จากวงปีเวลาที่เราจะรู้ว่า ไม้ต้นนี้อายุเท่าไหร่แล้วนับวงปีนะครับบางทีนับได้50วงก็คือ50ปี นะครับอันนี้ง่ายๆนะครับนะฮะทีนี้ ไม้ที่เป็นไม้เนื้อแกร่งเนี่ยนะครับ ซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยก็จะเป็น ไม้ที่ เข้ม สีเข้มอย่างเช่นไม้ประดู่นะครับไม้ ชิงชันไม้ตะเคียนไม้มะค่าโมงไม้พยุงไม้เต็ง ส่วนใหญ่สมัยโบราณเราเอามาทำเสาบ้านกันนะครับ พอเรามาทำขาตั้งลำโพงนี่มันก็เป็นขาตั้งที่แกร่ง แต่ว่าข้อดีของพวกไม้ที่แกร่งก็คืออะไรทราบไหมท่านผู้ชมก็คือมันจะมีความเบา น้ำหนักมันจะเบา ไม่ได้เป็นน้ำหนักเยอะนะฮะโดยส่วนใหญ่เนี่ย แม้ว่ามันจะเนื้อแกร่งก็จริงแต่ว่าความแห้งของมันเนี่ยทำให้มีน้ำหนักเบาเพราะฉะนั้นแต่ไม้พวกนี้ก็มีข้อเสียอีกแหละผมพูดทั้งข้อดีข้อเสียนะครับข้อเสียก็คือ มันจะต้องทิ้งไว้ อบไว้หลายปี เพื่อให้มันแห้งจริงๆถ้ามันไม่แห้งจริงแล้วมันจะอมความชื้นได้มากกว่าไม้เนื้ออ่อนแล้วก็ไม้เนื้อแข็งธรรมดาทั่วไปนะครับนะฮะ สำหรับตัว ไม้ เนื้อแข็งนะไม้เนื้อแข็งนี่เขาบอกว่าจะมี พวก ที่เรียกว่าเจริญเติบโตช้าเหมือนกันแต่ไม่ได้ช้าเท่าไม้เนื้อแกร่งนะครับเพราะวงมันก็จะเป็นวงปานกลางนะครับนะฮะ ก็จะมีส่วนใหญ่ก็จะเห็นลายที่มันรายละเอียดเนื้อเข้มบางทีก็จะมีแดงถึงดำนะครับอย่างเช่นไม้สักนี่เราก็นับว่าเป็นไม้แข็งนะครับสมัยผมเรียนเนี่ยคุณครูแบ่งออกเป็นไม้เนื้ออ่อนเฉยเลยก็ถามครูว่าไม้มันเนื้ออ่อนจริงเหรอแกก็บอกอ่อน เพราะ มันใสง่ายมันตัดง่ายนะครับแต่เอาเข้าจริงๆเนี่ยไม้กลุ่มนี้เขาจะถือว่าเป็นไม้แข็งปานกลางนะครับนะฮะ ก็ยังมีพวกตะแบกนี่ก็ยังถือว่าใช่นะครับแล้วก็ไม้มะเกลือนะครับนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นไม้แข็งปานกลางหรือเรียกว่าเป็นไม้เนื้อแข็งแล้วกันไม่ถึงกับอ่อนนะครับส่วนอีกประเภทหนึ่งก็คือไม้เนื้ออ่อนไม้เนื้ออ่อนนี่นะครับ วงปีจะกว้างผู้ชมมันโตเร็ว โตเร็วมากนะครับไม้เนื้ออ่อนทั้งหลายคือเจริญเติบโตเร็วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม้เนื้ออ่อนเนี่ยก็จะมีวงปีที่กว้างนะครับจำพวกไม้ยางเนี่ยเห็นได้ชัดนะครับบางทีหาลายแทบไม่เจอเลยเพราะว่ามันโตเร็วมากนะครับปี2ปีเนี่ยมันทำเฟอร์นิเจอร์ได้แล้วนะครับไม้สักนี่ใช้เวลา 30-40 ปีนะไม้กระบากไม้ยางไม้ฉำฉาไม้เหียงไม้โมกนะครับไม้กระท้อนไม้มะยมหอมไม้จำปาป่าอะไรพวกนี้ เราก็ถือพวกนี้เป็นไม้เนื้ออ่อนนะครับท่านผู้ชม ในเรื่องของไม้ที่จะนำมาทำขาตั้งลำโพงเนี่ยผมพยายามวิเคราะห์ดูแล้วนะครับว่า จากที่เคยมีประสบการณ์แล้วเอามา DIY และนำมาใช้เองเนี่ย ก็ต้องยอมรับว่าไม้เนื้อแกร่งเนี่ยน่าจะดีที่สุดแต่ว่ามันต้องแห้งจริงนะท่านผู้ชมถ้าไม่แห้งเนี่ย มันทำให้บางย่านความถี่นี่ทึบเดี๋ยวผมจะเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับทราบท่านผู้ชมได้รับทราบว่า ความถี่วิกฤตที่อยู่ในย่านไหนบ้างที่มันจะมีปัญหาระหว่างขาตั้งลำโพงกับตัวลำโพงซึ่ง จากการวิเคราะห์มาจากการทดสอบพยายามจดบันทึกอะไรไว้ต่างๆเนี่ยนะครับมันก็คงจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชม ไม้ที่ ควรจะนำมาทำเป็นขาตั้งลำโพงนะครับพวกไม้เต็งไม้รังไม้แดงไม้ตะแบกไม้มะค่าโมงแล้วก็ไม้ประดู่ อันนี้น่าสนใจ แต่อย่าลืมนะครับว่า สายยากตัดยากทำยากเพราะมัน เนื้อมันแน่นจริงๆนะครับ เพราะว่ามันจะมีเนื้อแน่นคล้ายๆกับโลหะผสมของขาตั้งโลหะผสมเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือข้อดีของมันเวลาที่มันมี resonance มันจะเป็นออกแนวธรรมชาติ มันจะไม่ค่อยแกร่งเหมือนกับโลหะโลหะนี่มันยังมีเสียงป้องป้องซึ่งบางครั้งมีอัตราเสี่ยงเราก็ต้องมีโอกาสที่เราจะต้องหยอดทรายคั่วลงไปบ้างอะไรบ้างเพื่อให้มันเกิดความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะครับดังที่ทราบกันนะฮะ อีกประเภทหนึ่งก็คือไม้ยางกับไม้สักบางคนก็บอกไม้ยางเนี่ยมันจะพอมาเป็นขาตั้งลำโพงที่ดีได้ไหมเนี่ยผมพยายามวิเคราะห์อยู่นานนะครับโดยเฉพาะหลังสุดเนี่ยได้มาลองของอภินาอยู่หลายครั้งเหมือนกันนะครับมันมีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับข้อดีมีมากกว่าข้อเสียก็คือถ้าเราอบแห้งเนี่ยมันอบแห้งได้ง่ายอัดน้ำยาเข้าไปได้ง่ายและอบแห้งแล้วก็ทำงานได้เร็ว แล้วก็ที่สำคัญก็คืออย่างน้อยๆเสียงดีกว่าพวกไม้ MDF ฮะเป็นธรรมชาติกว่านะครับไม้ MDF เนี่ย มันจะแกร่งเกินจนมีความรู้สึกว่าเราไม่ได้เอาไม้ธรรมชาติมาทำเราเอาไม้อัดมาอัดขึ้นมาเป็นรูปนะครับนะฮะ ไม้ยางเนี่ยมันเป็นไม้ที่มีเสี้ยนหยาบแล้วก็ใหญ่นะครับ แต่ว่า ข้อเสียของมันก็มีก็คือว่าเราไม่สามารถนำไม้ยางเนี่ยไปใช้ในกลางแจ้งได้ เพราะว่ามันทนต่อสภาพอากาศหรือความร้อนความชื้นได้น้อยกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยการนำมาทำขาตั้งลำโพงและเฟอร์นิเจอร์ภายในบ้านแล้วไม่ได้ออกไปตากแดดตากฝนอันนี้โอเคนะครับก็ถือว่า ให้ความมีน้ำมีนวลของเสียงได้ค่อนข้างดีพอสมควร แต่ที่ดีไปกว่านั้นคือตัวไม้สักบางคนบอกไม้สักทำขาตั้งไม่ได้ เพราะไม้สักเนี่ยมันมีอาการดูดซับเสียงมากแต่จริงๆแล้วไม่นะครับไม้สักมันมีตั้งหลายรูปแบบนะครับไม้สักเนี่ยเป็นไม้เนื้อละเอียดนิ่มทำงานได้แต่ว่ามันก็มีความเปราะอยู่ในตัวนะครับนะฮะแล้วมันบิดงอได้ง่ายแค่นั้นเองนะฮะเวลาที่เราเลือกไม้มาเนี่ยบางทีมันยากถ้าเป็นไม้แท้ๆเลยนะ บางท่านก็บอกถ้างั้นเราใช้ MDF แล้วเราใช้ไม้สักอัดเนี่ยนะที่เป็นผืนๆแปะเข้าไปดีไหมก็ต้องบอกว่ามันก็ได้อยู่นะครับแต่มันก็จะไม่ดีเท่าไม้สักแท้ๆทั้งหมดนะครับทั้งตัวนะครับ สักที่สวยที่สุดนะครับผมชอบสักขี้ควายนะครับอันนี้ไม่ใช่คำหยาบท่านผู้ชมนะไม้สักเขาแบ่งออกเป็นสักขี้ควายสักทองนะครับนะฮะซึ่งมันก็จะมีสีที่ต่างกันถ้าเป็นสักขี้ควายเนี่ยสีมันจะคล้ำกว่าสวยกว่าแล้วมีลายเยอะกว่านะครับแต่นี้มันหายากนะสักขี้ควายในปัจจุบันเนี่ยแล้วก็ ผมไม่แน่ใจรู้สึกกฎหมายทางด้านกรมป่าไม้แม้กระทั่งเราปลูกต้นสักเองเนี่ยจะต้องรอถึง50 ปีหรือไงเนี่ยถึงว่าเราจะตัดได้นะ อันนี้ก็เป็นต้องไปเช็คเรื่องกฎหมายกันที่ดีๆนะครับ แต่ว่าก็มีอยู่นะไม้สักไม่ได้หายากจนเกินไปนะครับเอาละครับทีนี้เราบรรยายในเรื่องขาตั้งไม้ขาตั้งโลหะขาตั้ง ผสมนะฮะยังไม่จบสิ้นกระบวนความผมก็จะมาเรียนท่านผู้ชมนิดนึงว่า ในเรื่องขาตั้งลำโพงเนี่ยสิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือความถี่ช่วงวิกฤตความถี่ช่วงวิกฤตเนี่ยผมจะแบ่งออกเป็น200 500 7K 8K 200 มัน <coughs> จะเป็นความถี่ต่ำซึ่งจะเป็นช่วง ผมจะเรียกว่าเป็นช่วงคลายตัวของเบสนะครับ เพราะเบสจริงๆเนี่ยมันจะขึ้นมาเกือบประมาณ400 500 เหมือนกันนะครับ หมายความว่าเสียงเบสครั้งแรกเนี่ยมันอาจจะขึ้นมาเกือบถึง 1K การดีดเบสครั้งแรกเนี่ยสายเบสนะครับ แต่ว่ามันก็ค่อยๆเขาเรียกว่าค่อยๆลดระดับ ของการแผ่รัศมีของเสียงลงไปเรื่อยๆ จนถึงที่ 200 เพราะฉะนั้นเนี่ย ระหว่าง 200 กับ 500 เนี่ยนะครับ มันเป็นความถี่วิกฤตเกือบทุกเรื่อง แม้กระทั่งตัวขาตั้งลำโพงเองหลายท่านก็มองข้ามนะครับ รวมทั้ง 7K กับ 8K 7K 8K คือ เสียงช่วงที่เป็น metallic ง่าย เสียงที่ชวนรำคาญหู เพราะนั้น ความถี่ที่ 7K 8K นี่นะครับ จะเป็นความถี่ซึ่งทำให้ขาตั้งโลหะเนี่ย แสดงความ ไม่เอาไหนของมันออกมา แสดงความไม่ดีของมันออกมา เพราะว่า resonance ของมันเกิดขึ้นที่ 7K 8K จนกระทั่งไปถึง 10,000 หรือเรียกว่า 10,000 เฮิร์ตซ์นะครับ หรือว่า 40K ไล่ขึ้นไปช่วงบนเนี่ยขาตั้งโลหะที่มีความหนาไม่พอนะครับ แล้วก็เราไป DIY ทำกันเองขึ้นมาเนี่ย โดยส่วนใหญ่ถ้าจะมีปัญหานี่จะมีปัญหาที่ 7K 8K 10K ในขณะที่ขาตั้งไม้ทั้งหลาย รวมทั้งที่ผลิตออกมาจำหน่าย ไม่ว่าจะเป็นไม้ยางพาราไม้สัก หรือไม้ MDF ทั้งหลายเนี่ยความถี่วิกฤตจะอยู่ที่ช่วงความถี่ต่ำก็คือ 200 ถึง 500 เฮิรตซ์ช่วงนี้โดยประมาณ จับสังเกตยังไงครับ จับสังเกตจากการที่ผมเอานำลำโพงมอนิเตอร์หลาย ๆ แบรนด์หลาย ๆ ยี่ห้อลำโพงที่เสียงเที่ยงตรงมาก ๆ เนี่ยไปวางบนขาตั้งประเภทที่เป็น ขาตั้งโลหะเนี่ยเราจะรู้เลยว่า เราต้องเซตให้ดี เพราะถ้าเซตไม่ดี บางครั้งต้องใส่ทรายลงไปในขาตั้ง เพื่อมิให้ resonance ที่เกิดขึ้นกับขาตั้งโลหะ ที่ประเภทเหล็กบางหน่อยเนี่ยนะครับ คือท่านผู้ชมลองสังเกตดิเหล็กเนี่ยมันไม่ใช่ว่าทุกแบรนด์ขาตั้งมันจะหนาเท่ากันหมดนะ และส่วนใหญ่ที่เป็นจะเป็นขาเดี่ยวหรือจะเป็นหลายขาก็ตามเนี่ย มันก็จะเป็น ลักษณะที่เรียกว่าเป็นกลวงแทบทั้งนั้น บางแบรนด์เนี่ยเผื่อไว้ให้เลยก็คือมีสกรูให้ขันออกแล้วสามารถที่จะเททรายลงไปได้ทรายก็ต้องเป็นทรายแห้งด้วย คั่วมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ถ้าไม่ใช่ทรายแห้ง ใส่ทรายชื้นลงไปมีปัญหาอย่างไรเสียงอับทึบได้ ใส่เยอะเกินไปก็ไม่ดีนะสำหรับขาตั้งกลวงทั้งหลายเนี่ยถ้าท่านจะใส่ทดลองใส่นะให้ใส่ที่ 50% 50% ของปริมาตรทั้งหมดก่อน แล้วค่อยๆเติมไปจนไม่เกินไปกว่า 75% นะอย่าใส่เต็มทั้งหมดนะฮะเสียงจะทึบลงทันทีเห็นได้ชัดนะครับ อันนี้ขอเรียนให้ทราบทางด้านประสบการณ์ตรงนี้ เพราะนั้นเนี่ย มันจะช่วยที่ 78K สำหรับตัวขาตั้งโลหะก็จริง แต่ปัญหาก็คือ มันจะทึบ ทันทีที่คุณเติมทรายเข้าไปแล้วมันเกินกว่าความสมดุลของมัน อันนี้ก็เป็นข้อเสียของขาตั้งโลหะที่เห็นได้ชัด แต่ขาตั้งโลหะในช่วงยุคใหม่ที่ทำกันมาดีๆ แล้วก็ใช้เหล็กที่มีความหนาแม้ว่าจะเป็นกลวงก็ตามเนี่ยนะครับ แล้วก็มีความมั่นคงเนี่ย ปัญหาเรื่องนี้ก็จะน้อยลงไป แต่ก็ยังมีนะครับ 7K 8K เนี่ย เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเซตขาตั้งพวกนี้ต้องเซตหนีความถี่ตรงนี้ 7 8K ให้ดี ถามว่าเซตหนียังไงก็คือว่า ในห้องของเราเนี่ย เวลาเสียงมันสะท้อนไปรอบๆเนี่ยบางทีเสียงความถี่ที่ 7K 8K ที่มันย้อนออกมาแล้วสลับซับซ้อนก็คือเป็น feedback กลับไปกลับมาเนี่ย มันทำลายเสียงที่ดีๆตรงนี้ไปหมด แล้วมันทำให้ช่วงบางความถี่เนี่ย ความถี่ 7 8K พอมันขึ้นมาสัก 3 dB 6 dB ปั๊บเนี่ยเป็นเท่าตัวปั๊บเนี่ยทีนี้เสียงมันจะรบกวนตัวเองค่อนข้างสูง และแทนที่ใช้ขาตั้งที่ดีแล้ว set up แบบเขาเรียกว่าส่งเดชนะฮะก็คือ <laughs> มาถึงในบ้านก็วางเลยฟังเลยเนี่ยนะเรียบร้อยทุกรายครับบางทีก็บ่นว่าทำไมเสียงไม่ดีเลยลำโพงก็เพราะว่าคุณไม่ set up ไง set up ให้หนี 7 8K ให้ดีๆอันนี้ไม่มีใครบอกคุณได้ต้องเซตในห้องขยับให้ดีๆ ซึ่งที่ผมบันทึกไว้ก็จะมีบันทึกไว้เหมือนกับลำโพงบางคู่บางยี่ห้อเนี่ยผมเซตหนียังไงนะครับซึ่งเป็นรายละเอียดที่ต้องมาคุยกันภายหลังเองนะครับนี่มันงานระดับ masterpiece นะท่านผู้ชมนะเอาเป็นว่า ขาตั้งโลหะระวังที่ 7 และ 8K ขาตั้งไม้ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นไม้ประเภทไหนก็ตามเนี่ยให้ระวัง 200 ถึง 500 เฮิรตซ์ให้ดีๆนะครับว่า มันจะเป็นตัวทำลายเสียงของมันนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปคุยกันในเสาร์หน้า ว่า รายละเอียดต่างๆรวมทั้งสิ่งที่ผมยังไม่ได้พูดคือขาตั้งผสมเนี่ยนะครับนะฮะ มันจะมีจุดที่วิกฤตเลวร้ายลงไปอีกอย่างไรนะครับซึ่งตรงนี้มีความน่าสนใจนะครับแล้วก็2เสานี่อาจจะไม่พอด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นผมจะเขียนออกมาไล่เป็นบทความมาให้ท่านได้อ่านสักประมาณ 3-4 ตอนด้วยนะครับ หลายท่านที่รอคอยก็คงจะสมใจนะครับแต่ขอเวลานิดหนึ่งนะครับคนแก่ก็ทำงานช้าเป็นธรรมดานะครับท่านผู้ชม เอาเป็นว่าวันนี้เราได้เรียนรู้แล้วล่ะว่าขาตั้งไม้ ที่ดีนั้นนะครับควรเป็นขาตั้งไม้แข็งไปถึงไม้แกร่งนะครับแต่ไม้แกร่งต้องระวังความชื้นของมันให้ดีต้องเก็บไว้หลายปี ไม้แข็งนะครับก็ใช้งานได้เลยนะครับถ้าอบแห้งมาดีไม้เนื้ออ่อนนะครับจำพวกไม้ยางพวกนี้ ต้องระวังว่ามันจะมีความถี่วิกฤตที่200กับ500เฮิรตซ์เพราะนั้นเนี่ยต้องอบให้แห้ง แล้วก็ต้องรู้จักเขาเรียกอะไร set up ให้มันมีความมั่นคงจริงๆนะครับท่านผู้ชม โอ้เรื่องขาตั้งนี่คุยไปคุยมานี่ยาวนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวติดไว้ เสาร์หน้าผมจะมาพูดถึงเรื่องรายละเอียดตรงนี้อีกรอบนึงนะครับมีแม้กระทั่งผิวนะฮะบางท่านเนี่ยไปสั่งทำขาตั้งไม้ MDF แล้วแปะผิวธรรมดาเข้าไปก็คือแปะผิวไวนิลเข้าไปกับการแปะผิวที่เป็นไม้จริงนะครับที่เป็นวีเนียร์เนี่ยเสียงก็ยังต่างกันครับท่านผู้ชมนะรวมทั้งการใช้เดือยแหลมเนี่ยนะครับเดือยแหลมที่เป็นโลหะประเภทต่างๆก็เสียงต่างกันอีกนะครับซึ่งเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาคุยให้ฟังอย่าเพิ่งบ่นว่าเอ๊ะกำลังมันๆเนี่ย ยุติรายการช่วงนี้ซะแล้วนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้านะครับนะเรามาคุยรายละเอียดกันต่อ แล้วผมจะมา mark ให้ท่านด้วยว่า ELAC ควรใช้ขาตั้งแบบไหน ProAc ควรใช้ขาตั้งแบบไหน Harbeth ควรใช้ขาตั้งแบบไหน Polk Audio ใช้ขาตั้งแบบไหน JBL ใช้ขาตั้งแบบไหน ผมจะนำมาบอกเล่าสู่ท่านผู้ชมว่า อันไหนดีที่สุด อันไหนรองลงไปและอันไหนที่ไม่ควรจะใช้เลยนะครับ